ฟิสิกส์ทุกสาขาใน 8 นาที กลศาสตร์คลาสสิก กลศาสตร์คลาสสิกคือฟิสิกส์ที่ศึกษาเกี่ยวกับการเคลื่อนที่ของวัตถุและแรงที่กระทำต่อวัตถุ มีหัวใจสำคัญคือกฎนิวตันทั้ง 3 ข้อ เป็นฟิสิกส์ที่ใช้ได้ดีกับวัตถุที่เราคุ้นเคยกันในชีวิตประจำวัน หรือใหญ่ขึ้นมาอีกนิดนึง แต่จะเริ่มมีปัญหาเมื่อไปเจอกับวัตถุที่ใหญ่มากๆ เล็กมากๆ แล้วก็เร็วมากๆ โดยที่ถ้าเป็นวัตถุที่ใหญ่มากๆ หรือมีความหนาแน่นสูงมากๆ เราจะใช้ฟิสิกส์ที่มีชื่อว่า สัมพัทธภาพ ที่บุกเบิกโดยไอน์สไตน์ สัมพัทธภาพจะแบ่งออกเป็น 2 ทฤษฎีหลักคือ สัมพัทธภาพพิเศษ และก็สัมพัทธภาพทั่วไป โดยที่สัมพัทธภาพพิเศษจะพูดถึงวัตถุที่มีความเร็วมากๆ ใกล้เคียงแสง ซึ่งเป็นเพดานความเร็วสูงสุดที่วัตถุในจักรวาลจะสามารถทำได้ เพื่อรักษาความเร็วแสงให้คงที่ สัมพัทธภาพพิเศษก็เลยเปิดทางให้เวลาและระยะทางยืดหดได้ ส่วนสัมพัทธภาพทั่วไปจะพูดถึงความโน้มถ่วงและโครงสร้างของจักรวาล อวกาศและเวลาคือสิ่งเดียวกัน มวลที่บิดโค้งอวกาศก็คือมวลที่บิดโค้งเวลา นาฬิกาที่ตั้งอยู่บริเวณที่มีความโน้มถ่วงสูง ก็จะเดินช้ากว่าบริเวณที่มีความโน้มถ่วงต่ำ นิวตันจากกลศาสตร์คลาสสิกบอกว่าโลกและดวงจันทร์ดึงดูดกันด้วยแรงลึกลับบางอย่าง แต่ไอน์สไตน์บอกว่าดวงจันทร์โคจรรอบโลกเพราะความโค้งของกาลอวกาศ ส่วนถ้าเป็นอะไรที่เล็กมากๆ เราจะใช้กลศาสตร์ควอนตัมที่อธิบายโลกในสเกลเล็กว่าทำงานยังไง หรือมีปฏิสัมพันธ์กันยังไง กลศาสตร์ควอนตัมเป็นฟิสิกส์ที่ตั้งอยู่บนพื้นฐานของคณิตศาสตร์แห่งความน่าจะเป็น นั่นหมายความว่าเราไม่สามารถวัดค่าได้อย่างแม่นยำ 100% ควอนตัมฟิสิกส์เป็นฟิสิกส์ที่ค่อนข้างจะขัดกับสามัญสำนึกของเรา อย่างอนุภาคสามารถเป็นคลื่นได้ด้วย หรือการที่สามารถมีสถานะ 2 อย่างซ้อนทับกันได้ คือเป็น 2 อย่างพร้อมกันแทนที่จะเลือกเป็นอย่างใดอย่างหนึ่ง เหมือนกับแมวที่ถ้าอยู่ในกล่องจะสามารถมีสถานะได้ทั้งเป็นแล้วก็ตาย แต่สถานะของแมวจะถูกระบุก็ต่อเมื่อเราเปิดกล่องดู Atomic Physics นี่คืออะตอมครับ การศึกษาโครงสร้างโดยรวมของอะตอม การศึกษาระดับชั้นพลังงานแต่ละระดับชั้นของอิเล็กตรอน การศึกษาว่าอะตอมมีพฤติกรรมยังไง มีการตอบสนองยังไงกับคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าหรือรังสีต่างๆ หรือการศึกษาว่าอะตอมจะมีพฤติกรรมแบบไหนในสภาพแวดล้อมต่างๆ เราจะเรียกฟิสิกส์นี้ว่า Atomic Physics หรือฟิสิกส์อะตอม แรงที่เกี่ยวข้องกับ Atomic Physics จะเป็นแรงแม่เหล็กไฟฟ้าซะส่วนใหญ่ แต่ถ้าเป็นการศึกษาที่ลงลึกไปถึงนิวเคลียสของอะตอม เราจะเรียกฟิสิกส์นั้นว่านิวเคลียร์ฟิสิกส์ นิวเคลียร์ฟิสิกส์นะครับคือฟิสิกส์ที่ศึกษาไปถึงธรรมชาติของนิวตรอนแล้วก็โปรตอนนะครับ นิวตรอนกับโปรตอนนะครับต้องมาอยู่กันด้วยสัดส่วนแบบไหนอยู่กันเท่าไหร่นะครับถึงจะเกิดสัดส่วนที่เสถียรหรือมาอยู่ด้วยกันแบบไหนแล้วจะไม่เสถียร แล้วการที่ไม่เสถียรเนี่ยมันจะปลดปล่อยพลังงานออกมาในรูปแบบไหนนะครับ ซึ่งนิวเคลียร์ฟิสิกส์นะครับยังรวมไปถึงปฏิกิริยานิวเคลียร์อย่างฟิชชันแล้วก็ฟิวชันด้วยนะครับ และถ้าเราลองซูมลงไปในนิวเคลียสอีกนะครับเราก็จะพบว่ามันยังสามารถแบ่งต่อไปได้อีกคำถามก็เลยเกิดขึ้นมาว่า แล้วอะไรล่ะคือสิ่งที่เล็กที่สุดหรือว่าเป็นมูลฐานที่สุดในจักรวาล ฟิสิกส์ที่มีชื่อว่า particle physics ครับเข้ามาเพื่อตอบคำถามนี้ สิ่งที่เห็นตรงนี้นะครับเรียกว่า standard model ถ้าจักรวาลคือบ้านทั้งหลังนะครับ สิ่งที่เห็นในตารางนี้ก็คืออิฐแต่ละก้อนที่ประกอบขึ้นมาเป็นบ้าน โดยที่อิฐพวกนี้นะครับมันจะถูกแบ่งออกเป็น 2 ประเภทใหญ่ๆครับก็คือ อิฐที่ทำหน้าที่เป็นตัวของสสารที่เราเรียกกันว่าเฟอร์มิออน และอิฐอีกประเภทหนึ่งนะครับที่ทำหน้าที่เป็นตัวนำพาแรงที่เราเรียกกันว่าโบซอน
เทอร์โมไดนามิก
เทอร์โมไดนามิกหรือว่าอุณหพลศาสตร์นะครับเกิดขึ้นมาพร้อมกับยุคปฏิวัติอุตสาหกรรม กับคำถามที่ว่าจะทำยังไงให้เครื่องจักรไอน้ำมีประสิทธิภาพสูงสุด อุณหพลศาสตร์นะครับคือการศึกษาพลังงาน ความร้อน งาน ว่ามีความสัมพันธ์กันยังไง ผ่านกฎทั้ง 4 ข้อของเทอร์โมไดนามิกนะครับ
กลศาสตร์สถิติ
กลศาสตร์สถิตินะครับคือร่างอัปเกรดของเทอร์โมไดนามิก สถานะที่เห็นในโลกสเกลใหญ่ไม่ว่าจะเป็นอุณหภูมิ ปริมาตร ความดันเอนโทรปี ถูกกำหนดโดยโลกสเกลเล็กยังไง กลศาสตร์สถิตินะครับเป็นสะพานเชื่อมระหว่างโลกสเกลเล็กและโลกสเกลใหญ่ เป็นอีกหนึ่งฟิสิกส์นะครับที่ต้องอาศัยคณิตศาสตร์แห่งความน่าจะเป็น เพราะเราไม่สามารถรู้การเปลี่ยนแปลงของอะตอมแต่ละตัวแต่ละตัวได้ ถึงรู้ก็ไม่ได้มีความหมายอะไรครับ เพราะว่ามันเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลา ก็เลยเป็นเหตุผลที่ทำไมเราต้องใช้สถิติและก็ความน่าจะเป็น
เวฟและอะคูสติก
นี่คือฟิสิกส์ที่อธิบายธรรมชาติของคลื่นครับ ซึ่งคลื่นนะครับมันจะสามารถแบ่งลักษณะการสั่นได้ 2 แบบครับ ก็คือคลื่นตามขวางแล้วก็คลื่นตามยาว สมบัติพื้นฐาน 4 อย่างของคลื่นนะครับ ซึ่งคลื่นนะครับทุกคลื่นนะครับมันจะมีสมบัติพื้นฐานอยู่ 4 อย่างนะครับ ไม่ว่าจะเป็นคลื่นอะไรนะครับ ก็ต้องมีคุณสมบัตินี้ครับ นั่นก็คือการสะท้อน การหักเห การเลี้ยวเบน แล้วก็การแทรกสอด คลื่นคือสิ่งที่เกิดจากการสั่น การสั่นรูปแบบอื่นๆก็อย่างเช่น การแกว่งเบาๆของลูกตุ้ม ระบบสปริง ลูกสูบในเครื่องยนต์ อะตอมที่สั่นตลอดเวลา หรือแม้แต่ระบบในควอนตัมแมคานิกครับ ส่วนถ้าเป็นการพูดถึงอะคูสติกนะครับ จะเป็นการเจาะจงไปที่คลื่นเสียงโดยเฉพาะครับ แม่เหล็กไฟฟ้า แม่เหล็กไฟฟ้าคือแรงพื้นฐานในธรรมชาติ 1 ใน 4 จากทั้งหมดนะครับ อิเล็กโทรที่มาจากไฟฟ้า แมกเนตที่มาจากแม่เหล็ก แม่เหล็กไฟฟ้าก็คือการศึกษาความสัมพันธ์ระหว่างแม่เหล็กแล้วก็ไฟฟ้า เมื่อก่อนนะครับเราเคยเชื่อกันว่าแม่เหล็กและไฟฟ้านะครับมันคือคนละอย่างกัน แต่หลังจากการศึกษาไปเรื่อยๆนะครับเราก็พบว่าจริงๆแล้ว 2 อย่างนี้มีความสัมพันธ์ลึกซึ้งต่อกัน หัวใจสำคัญของแม่เหล็กไฟฟ้านะครับคือสมการที่มีชื่อว่าสมการของแม็กซ์เวลล์ซึ่งประกอบไปด้วยกฎ 4 ข้อครับ แม่เหล็กไฟฟ้านะครับยังรวมไปถึงการศึกษาคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าต่างๆด้วยนะครับ
จักรวาลวิทยา
จักรวาลวิทยาหรือว่า cosmology นะครับเป็นฟิสิกส์ที่พยายามจะตอบคำถาม 3 ข้อครับนั่นคือ จักรวาลเรามีจุดเริ่มต้นมายังไง จักรวาลของเรามาถึงจุดนี้ได้ยังไง แล้วจักรวาลของเรากำลังจะเผชิญหน้ากับชะตากรรมแบบไหน พูดง่ายๆก็คือจักรวาลวิทยาครับคือฟิสิกส์ที่ศึกษาอดีตปัจจุบันและก็อนาคตของจักรวาล ถ้าจักรวาลคือเมืองทั้งเมือง cosmology ก็คือการศึกษาภาพรวมของเมืองเมืองนั้น แต่ถ้าเป็นการศึกษาที่ลงลึกรายละเอียดไปในบ้านแต่ละหลังแต่ละหลัง มันคือฟิสิกส์ที่เรียกว่า astrophysics หรือว่าดาราศาสตร์ฟิสิกส์ครับ ฟิสิกส์ดาราศาสตร์คือการศึกษาวัตถุในอวกาศ ไม่ว่าจะเป็นดาวเคราะห์ดาวฤกษ์กาแล็กซี่หรือวัตถุในอวกาศอื่นๆ Condensed matter หรือว่าฟิสิกส์ของสสารควบแน่น ฟิสิกส์ของสสารควบแน่นคือการศึกษาคุณสมบัติของสสารในตอนที่มีอนุภาคจำนวนมากมายมหาศาลมาอัดแน่นอยู่รวมกัน การที่อนุภาคพวกนี้นะครับมันมาอยู่รวมกันมากๆ แล้วมันมีปฏิสัมพันธ์ต่อกันเนี่ยมันจะนำไปสู่พฤติกรรม หรือว่าคุณสมบัติใหม่ๆที่เกิดขึ้นของสสาร ซึ่งฟิสิกส์นี้นะครับมันคือเบื้องหลังของเทคโนโลยีที่กำลังแบกโลกในยุคนี้อยู่ เช่นเซมิคอนดักเตอร์เลเซอร์ เทคโนโลยีการจัดเก็บข้อมูล หรือวัสดุศาสตร์อื่นๆ นอกจากนี้ก็ยังมีฟิสิกส์ประยุกต์อื่นๆ เช่นพลาสมาฟิสิกส์ที่ศึกษาสถานะที่ 4 ของสสาร คือสถานะที่สสารแตกตัวไปเป็นไอออน หรือ geophysics ที่ศึกษาโครงสร้างโลกโดยใช้ฟิสิกส์ biophysics หรือชีวฟิสิกส์ที่ศึกษาสิ่งมีชีวิตผ่านมุมมองของฟิสิกส์ Medical Physics หรือว่าฟิสิกส์ที่นำไปใช้ในโรงพยาบาล จริงๆยังมีฟิสิกส์สาขาแยกย่อยอีกเยอะแยะเลยนะครับที่ยังไม่ได้พูดถึง นี่ยังไม่รวมฟิสิกส์ที่กำลังศึกษาหรือพัฒนาอยู่ในปัจจุบันด้วยนะครับ เพราะหลาย ๆ อย่างในปัจจุบันก็ยังคงเป็นปริศนาอยู่นะครับ ซึ่งผมได้ทำคลิปรวม 3 ปัญหาใหญ่ๆในฟิสิกส์ที่กำลังแก้ไขในปัจจุบันอยู่นะครับ และนี่คือฟิสิกส์ทุกแขนงใน 8 นาที